วันนี้มีเวลามาดูต้นไม้ดอกไม้กันแล้วค่ะ เพื่อจะไปปลูกที่คาเฟ่นะคะ ดอกไม้มีแต่สวยๆเยอะมากเลยค่ะ น้องมดก็เดินดูรอบๆเลยนะคะ อยากได้หลายอย่างเลย ไม่ได้เอาไปปลูกที่คาเฟ่อย่างเดียวนะคะ น้องมดก็จะเอาไปปลูกที่ฟาร์มด้วยค่ะ เจอสีสันดอกไม้ไม่ได้เลยชอบมากเลยค่ะ แล้วก็แวะมาดูพวกไม้ประดับกันหน่อยนะคะ ซึ่งน้องมดก็แอบเล็งไว้หลายต้นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปจัดคาเฟ่อีกเยอะเลยค่ะ เดินไปเดินมานะคะ ก็เจอดอกหน้างัวด้วยค่ะ น้องมดชอบมากเลย ไม่รู้ว่าพี่ๆคนไหนชอบเหมือนน้องมดบ้างนะคะ และวันนี้น้องมดก็ซื้อต้นไทรเกาหลีไปไว้ที่ฟาร์ม 50 ต้น และเมื่อกี้เจอน้อง FC ด้วยน่ารักมากเลยค่ะ และต้นนี้น้องมดก็แอบเล็งไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไปลงที่คาเฟ่นะคะ แล้วก็แวะมาซื้อสีให้กับพี่ช่างกันหน่อยค่ะ เวลามาเลือกทีไรนะคะ ตาลายอีกแล้วค่ะ แต่ว่ามีสีในใจอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้องมดก็จะกลับมาที่บ้านค่ะ แวะมาดูพี่ช่างนะคะ อันนี้จะเป็นออฟฟิศเล็ก ๆ ของน้องมดค่ะกำลังทำการก่อสร้างไปพร้อม ๆ กับคาเฟ่เล็ก ๆ ที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะพามาอัปเดตคาเฟ่กันหน่อยนะคะ ตอนนี้พี่ๆช่างก็ทำการก่อกำแพงขึ้นมาแล้วค่ะ ด้านล่างก็ทำการปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันหน่อยนะคะ ซึ่งน้องมดเองก็ยุ่งค่ะ ไม่ค่อยได้มีเวลาขึ้นมาดูเท่าไหร่เลยนะคะ เอ๊ะคาเฟ่ยังไม่ทันเสร็จเลยค่ะ มดมาแล้วนะคะ แบบนี้ไม่ได้ค่ะหยามกันชัดๆเลยนะคะ น้องมดก็ใช้สเปรย์เดอะบอมตัวนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะฉีดไล่ไปให้หมดเลยนะคะ น้องมดก็ทำกัน F มาใหม่เยอะเลยค่ะ ก่อนจะฉีดนะคะ น้องมดก็ทำกันเขย่าให้เรียบร้อยก่อนเลยค่ะ เดินมาเป็นทางเลยค่ะ เป็นแถวยาวเลยน้องมดก็ทำกันไล่ฉีดให้หมดไปเลยค่ะ สเปรย์เดอะบอมตัวนี้นะคะ เป็นออร์แกนิกค่ะ เป็นกลิ่นตะไคร้นะคะ หอมมากค่ะ สามารถฉีดนอกบ้านในบ้านได้หมดเลยค่ะ น้องมดก็เอาไว้ฉีดในร้านตลอดเลยนะคะ มีทั้งหมด 4 สูตรในห้องน้ำก็สามารถฉีดได้ค่ะ หรือจะฉีดในห้องนอนห้องครัวได้หมดค่ะ บ้านที่มีเด็กเล็กก็สามารถฉีดได้ปลอดภัยทั้งคนแล้วก็สัตว์เลี้ยง มีทั้งหมด 4 สูตรนะคะ ไล่มดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนู ซึ่งน้องมดเองนะคะ ก็จะฉีดไล่อยู่เป็นประจำเลยค่ะ กลิ่นหอมไม่รบกวนลูกค้าที่ร้านด้วยค่ะ มีทั้งหมด 4 สูตรติดร้านไว้ตลอดเลย